สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เข้าสวนอีกแล้วเนาะ พาปลูกนะครับผมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรนะครับผม สวัสดีวันวาเลนไทน์นะนะครับผมส่งความรักให้กับทุกคนนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่อง Pos A Channel ของเรานะครับ ผมพามาปลูกช้างแดงชุมพรตัวนี้เลย เป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดมาก เนี่ยครับช้างแดงชุมพร ได้มาแบบนี้ นะ เราจะปลูก เอานี่ออกก่อน วัสดุปลูกผมมีง่ายๆเลยนะครับผมแบบนี้เลย มีกาบมะพร้าวสับที่ขาดไม่ได้พระเอกของเรา ดินปลูกต้นไม้ครับผม ดินปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็กระถางผมใช้เลือกกระถางโอ่งมังกรใบนี้ก็สองร้อยกว่าบาทสองร้อยแปดสิบซื้อมานะครับผม อ่ะปลูกวันละนิดละหน่อยครับวันนี้ปลูกสักห้าห้าต้นพอนะครับผมตัดมาแล้วก็มาปลูกวันละห้าต้นพอนะ ได้มาแบบนี้นะลำดับแรกเลย ผมเอาไปแช่น้ำยาเลี้ยงรากก่อน ผมเอาไปแช่น้ำยาเลี้ยงรากก่อนนะครับผม เขาก็จะได้ดูเฟรชขึ้นแล้วส่วนใบที่มันเสียๆก็ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็อย่างเงี้ยตัดใบพวกเนี้ยออกไปเลย เขาจะได้แตกตัวใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็รากที่มันเดินมาอย่างเงี้ย ตัดออกไปเลยเพื่อให้เพื่อให้เขาเดินรากใหม่ได้เร็วนะครับผมไม่ต้องไปเหลือไว้ ไม่ต้องไปเหลือไว้ เขาจะเดินได้เร็วเองรากพวกเนี้ย ไม่ต้องห่วงเขาเดินเร็ว กิ่งที่ตัดมาครับผมเวลาปลูกมันจะแตกกิ่งใหม่ออกแบบเนี้ย ก็ตัดออกไปชำได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ตัดออกไปชำได้เลยเหมือนกันลำดับแรกเลยนะ ผมแช่น้ำยาเสร็จแล้วเนาะก็ เอากาบมะพร้าวสับนะครับผมลงก้นกระถางเลยแบบนี้ เอากาบมะพร้าวสับลงก้นกระถางนะครับ มาดูลงประมาณไหน เพื่อให้ดินเขาโปร่ง เพื่อให้พวกนี้เขาเป็นไม้รากอากาศเขาก็จะได้โปร่ง แล้วก็ซึมซับน้ำได้ดี เราผมก็เอาดินลง ดินลงไปเลย ถูกผิดไม่มีนะครับผมตรงนี้สำหรับใครอยากใช้กาบมะพร้าวสับปลูกทั้งหมดก็ได้ หรือใครอยากใช้ดินปลูกทั้งหมดก็ได้ ตัวนี้เขาปลูกง่ายเลี้ยงง่ายครับ เขาปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะ ค่อนข้างปลูกง่ายเลี้ยงง่ายผสม ผสมในนี้เลย ค่อนข้างดูแลง่าย แรกๆปลูกไว้เสร็จก็ เอาเขาไปไว้ ในร่มลำไรก่อนให้เขาเดินรากใหม่ค่อยเอาไปไว้กลางแจ้งหรือแดดได้เลย เขาจะเป็นกอใหญ่สูงสวยมากครับผมสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นช้างแดงชุมพรนะครับผมช้างสารพีนะครับผมหางช้างเผือกหรือว่าเขาพระวิหารพวกนี้จะเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่นะครับผม จะเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็ดอกสวยเวลาดอกออกนะครับผมดอกช้างแดงชุมพรดอกสีแดงอลังการช่อยาวใหญ่มาก อันนี้ใช้ดินยึดนิดนึง เพื่อผมไม่ใช่ไม้ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำนะครับก็จะใช้ดินยึดให้เขาอยู่ตัวนิดนึง อันนี้รูปทรง body เขาก็จะไปนี่สักพักหนึ่งเขาก็จะเซตตัวขึ้นแตกกอใหม่ขึ้นสวย ต้นนี้มีทั้งหมดสามยอดครับเป็นสามยอดเป็นกอ เวลาแตกกอคงสวยมากอะ ประมาณสัก สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์รากใหม่เขาก็เดินแล้วครับเดินสวยแล้ว ใครที่อยากได้ช้างแดงชุมพรหรือว่าช้างสารพีหรือว่าหางช้างเผือกนะครับผมหรือว่าเขาพระวิหารพวกเนี้ย โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะ เรามีนะครับผมหาให้ได้แต่บางอย่างบางตัวต้องรอเวลาหน่อยนะ ปลูกไปครับวันวาเลนไทน์ไปไหนกันเอ่ยนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จปลูกเสร็จเดี๋ยวผมพาไปชมโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ปังๆนะ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยอ่าไม่เอานะลูกไม่ทำกัน น้องหมาฮะ <laughs> ดูน้องหมาสิเขาเล่นงานกัน เลี้ยงหมาเยอะครับผมสิบสี่ตัว ที่ไร่เพราะว่าเราอยู่แบบเพียงลำพัง วันนี้ที่โคราชอากาศเย็นมากค่ะอากาศหนาวมากนะครับ หมอกลงเต็มไปหมดเลยตอนเช้าสิบเจ็ดองศาเราอยู่บนภูเขาค่ะ ใส่ดินลงไปอีกเพื่อให้เขายึดหน่อยนิดนึง เพราะต้นเขาจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเหมือนกัน ใหญ่เลยแหละ แล้วก็ กาบมะพร้าวโปรยลงไปอีกกาบมะพร้าวนี่เขาช่วยให้ ดินโปร่งซึมซับน้ำได้ดีครับตรงนี้ ใส่ลงไปเลยแบบปังๆ ใครจะใส่ผสมหินภูเขาไฟลงไปด้วยก็ได้นะครับผมถูกผิดอันนี้ไม่มีนะแต่ หรือใช้ดินปลูกเฉยๆหรือกาบมะพร้าวสับเฉยๆก็ทำได้ เพราะตระกูลพวกนี้เขาค่อนข้างเป็นไม้รากอากาศเขาเลี้ยงง่ายครับเขาเลี้ยงง่ายถ้าเขารากเดินแล้วมีแต่เขาจะเจริญพันธุ์ขึ้นและแตกกอใหม่ เวลาเขาเจริญพันธุ์ขึ้นแตกกอใหม่แบบเนี้ยตัดต้นพันธุ์ที่มันแตกออกมาอย่างเงี้ยสามารถเอาไป ชำต่อได้เลยแล้วเขาจะรากเดินเร็วมาก อันนี้อยู่ในพวกตระกูลหวายนะฮะเป็นกล้วยไม้ ไม้รากอากาศ ช้างแดงชุมพรดอกสีแดงสวยมากครับสีแดงสวยแต่ กลิ่นกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนาะแต่ดอกจะทน ดอกจะทนค่อนข้างทนเนี่ย ผมว่าช้างแดงชุมพรออกดอกตลอดออกดอก ออกดอกเรื่อยๆทั้งปี เพราะที่ไร่ก็เราของเราบางกระถางก็ออกตอนนั้นบางกระถางก็ออกตอนนี้มันออกไม่พร้อมกันน่ะ นี่ครับใส่พูนๆเลยเพราะว่าเวลารดน้ำลงไปพวกวัสดุปลูกพวกนี้จะยุบเนาะเดี๋ยวผมปลูกให้ดูอีกกระถางหนึ่ง กดเขาลงนิดนึง เพราะเขาจะมี น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะเนาะ มันต้นใหญ่อะครับ เวลาส่งให้ลูกค้ามันก็จะใช้แบบค่าส่งค่อนข้างแพงแล้วก็มีการต่อกล่อง เดี๋ยวผมพาไปดูอันที่ปลูกไว้ว่ารากเดิน <coughs> รากมันเดินหมดแล้ว ผมปลูกไว้ข้างบ้านตรงนี้ เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนพาดูใกล้ๆตรงนี้ เนี่ยครับ ปลูกเนี่ยรากเขาก็จะเดินออกมาอย่างเงี้ย รากเขาเดินเร็วมาก เขาจะมีรากทุกทุกทุก ทุกช่ออ่าของแต่ละก้านนะครับผม เดี๋ยวเอากาบมะพร้าวผมเอากาบมะพร้าวสับก่อนมันมันไม่พอ เดี๋ยวพาดูรากเดินตรงนั้นก่อน อากาศดีครับ อากาศดีมาก ดีแทบไม่อยากจะตื่นเลย นี่ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ดินเหมือนกัน ดอกก็ออกตลอด แล้วผมปลูกให้ดูอีกสักกระถางหนึ่ง ผมปลูกให้ดูอีกสักกระถางหนึ่งนะครับผม ปลูกเรื่อยๆครับผม ถ้าใครรักกล้วยไม้ก็ปลูกไปได้เรื่อยๆเนาะ พวกนี้ กระถางหนึ่งได้มาก็ไปแช่น้ำยาหน่อยครับ แช่น้ำยาเร่งรากถ้าใครมี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีถูกมีผิดครับ เออกาบมะพร้าวสับใส่ลงไปเลย ใครอยากได้ไปปลูกนะ ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ ไม่ว่าจะเป็นช้างแดงชุมพร ช้างสารพีนะครับผม หรือว่าจะเป็น หางช้างเผือก หรือว่า จะเป็นตัว
เขาพระวิหาร
อะไรนะ เขาพระวิหารเนาะ
เขาพระ
กล้วยไม้เยอะครับ แต่ละชนิดเยอะมากจำบางทีก็จำไม่หมด ก็จะชอบปลูก ใส่ลงไปเลยฉ่ำๆเราก็ดูเนี่ยค่ะ เขาเป็นกอต้นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็แตกยอดขึ้นไปแล้วเตรียมแตกกอใหม่ ใบนี้ไม่สมบูรณ์รากไม่สมบูรณ์ก็ตัดหน่อยนิดนึงแล้วเขาก็แตกรากใหม่นะครับไม่ต้องห่วงรากที่ได้ฝ่อๆไปทำไมแบบบางคนคิดว่าทำไมถ้าไม่ได้รากไปนู่นเนี่ยเพราะว่าตาดอกครับผมตารากรากของเขาจะออกทุกช่อก้านแบบนี้เลย จะออกทุกช่อก้านของเขาเลยนะครับ ใครที่สนใจนะ ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ โทรมาได้เลยนะครับผม หรือทักไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรก็ได้ ทักข้อความไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรก็ได้นะครับ เรามีกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆจัดจำหน่ายนะครับผม อันนี้ ไป ดู body เขาแล้วก็ดูทิศทางเสร็จแล้วปุ๊บเราก็โปะลงไปเลยดิน เพราะเขาจะได้มีตัวยึดไว้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยัน หรือจะได้ใช้ไม้ค้ำยันเสียบไว้ก็ได้ มันจะได้ไม่หลุดเนาะ แต่ผมเลือกใช้ดิน เพราะธรรมชาติของเขามาเขาก็มีดินติดมาด้วยครับผม ถ้าเราไม่ใช้ดินลงไปบางทีมันก็ ดินหรือหินภูเขาไฟก็ได้ บางผมก็เลือกใช้ง่ายๆ หรือใช้กาบมะพร้าวธรรมดาก็ได้นะครับ ช้างแดงชุมพรดอกสวยครับ ดอกแดงอลังการมากเลยแหละ นี่เพิ่งจะมาได้ปลูกปักไว้นานแล้วแต่เพิ่งได้ปลูก เลือกให้เขาขึ้นกลางกระถางเขาจะได้แตกกอใหม่ขึ้นมาสวยๆเนาะ ใช้กาบมะพร้าวสับจะได้ใช้ช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ดินนิดนึงเพราะเนี่ยถ้าไม่ใช้ดินเขาก็จะล้มแบบเนี้ย เพราะมันไม่มีตัวยึดถ่วงอ้าวตีลังกาแล้ว <laughs> เสียบลงใหม่ ชึบ เสียบลงใหม่เสียบลงใหม่ ก็ดินโปะลงไปเลย ดินเขาจะมีน้ำหนักที่ช่วยยึดถ่วงไว้ไม่ให้มันล้มอะค่ะ บางทีรากมันยังไม่ยึดอะเนาะ เราก็ต้องใช้ตัววัสดุอุปกรณ์พวกนี้ใช้วัสดุปลูกพวกนี้เข้าไปเป็นตัวช่วย พอดินทับลงไปมันมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย กล้วยไม้แดงชุมพร อ่าหางช้างเผือก ช้างสารพีแล้วก็อ่าเขาพระวิหารพวกนี้เป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดนะครับแรกๆปลูกเอาไว้เขาเอาเขาเอาเขาไว้ในร่มลำไรหน่อย เอาเขาไว้ในร่มลำไรพอรากเขาเดินปุ๊บคุณจะเอาไปตากแดดยังไงยิ่งตากแดดยิ่งสวยค่ะแล้วก็มีเอื้องโมกกุหลาบ ที่ยิ่งตากแดดยิ่งสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาชมปลูกคลิปเอื้องโมกกุหลาบเอื้องโมกกุหลาบกำลังออกดอกสวยค่ะตัวนั้นเป็นกล้วยไม้ป่าทนแดด ปลูกไปแล้วได้รอชมดอกพร้อมกันนะฮะทุกคนในส่วนของปุ๋ยกล้วยไม้นะสามารถ พ่นเดือนละครั้งหรือสองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็ได้ผมแนะนำปุ๋ยกล้วยไม้สูตรเสมอเสมอยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ผสมน้ำพ่น มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับผมหรือจะ สั่งกับเราก็ได้เรามีขายนะเราขายหนึ่งซองสี่ร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาท นะครับผมปุ๋ยกล้วยไม้แล้วก็ อันนี้โฆษณาแหละ <laughs> ไม่แอปค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะแล้วก็ประมาณ ห้าถุงพันส่งฟรีนะฮะปุ๋ยกล้วยไม้สำหรับใช้พ่น ลงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวเขาไม่ยึด เวลามีดินรดน้ำดินลงไปแล้วเขาจะได้ช่วยยึดหน่อยนิดนึง มันจะได้ไม่ล้มเพราะบางทีปลูกไว้เยอะค่ะจำไม่ได้ว่าปลูกกี่ต้น อ่ะปลูกหนึ่งต้นเสร็จเดี๋ยว ต้นสุดท้ายมา อันนี้ผมปลูกห้าต้น ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่อลังเลย มีหนึ่งช่อ ถางก่อน กระถางก็เลือกไซส์ใหญ่ผมเลือกไซส์ใหญ่พอสมควรค่ะ ชึบ เดิมเลยครับกาบมะพร้าวสับรอง ลองตูดเพราะว่าเขาจะช่วยให้ มันโปร่งแล้วก็ไม่เป็นเชื้อรา ถ้าใช้ดินอย่างเดียวมันก็ มันก็ไม่มีถูกผิดครับกระถางนั้นผมก็ใช้ดินอย่างเดียว มันก็ไม่เป็นอะไร ดินมันจะผสม ใช้สองอย่างผสมก็ได้แต่ผมใช้แบบนี้ผมจะชอบใช้กาบมะพร้าวสับรองข้างล่าง มาดูเลยครับเนี่ยกาบมะพร้าวสับอยู่ข้างล่าง เนี่ย นี่ง่ายๆ คุกคุก อันนี้มันจะหน้าต้นยาวเลยนะ เนี่ยใหญ่เบ้อเลยครับ ดูสิ สูงเป็นเมตรกว่าเวลาส่งทีต้องต่อกล่องนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ดินถุงหนึ่งโปะลงไปเลย กาบมะพร้าวหุ้มข้างๆก่อนเพราะให้เขาโปร่งแล้วถ้าเดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวเขาเน่า <coughs> ใครมีวิธีปลูก แนะนำมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าทำอะไรผิดพลาดต้องขอกราบอภัยทุกคนด้วยนะครับผม ผมก็ทำตามความเข้าใจของผมและเคยทำมาแล้วมันโอเคเนาะแบบนี้แต่สำหรับท่านใดที่ มีความรู้ที่แชร์กันนะครับผม ก็ทักบอกใต้ข้อความนี้ได้เลยยินดีน้อมรับและเอามาปรับปรุงครับ ใส่ดินลงไปเยอะๆเลยอันนี้เพราะว่าเขาค่อนข้างต้นใหญ่ เวลาน้ำหนักเขาจะดึงทำให้เขาล้มเอง ให้เขายึดไปเลยหนึ่งถุง น่าจะพอ ต้องไปเอามาอีกหนึ่งถุงหรือไปใช้ไม้ค้ำยันแล้วมั้งต้นต้นนี้ ค่อนข้างใหญ่ ดอกกล้วยไม้กำลังบานนะครับผมหอมครับที่บ้านก็จะเป็นว่านต่างๆว่านจูงนางว่านอะไร ยังไงใครที่เข้ามาแล้วผมฝากกดติดตามกดคนละไลค์ให้ผมด้วยนะ นะครับผม ขอคนละไลค์ให้ผมหน่อยนะฮะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราหน่อยนะครับผมเราจะขอบคุณมากๆเนาะ วัสดุปลูกก็หาง่ายๆนะครับผมร้านต้นไม้ทั่วไปเลยนะซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วไปหรือใครอยากไปเสียบลงดินยังทำได้เลยครับเนี่ยช้างแดงชุมพร กล้วยไม้ที่ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่เลยแหละไม่ใช่ใหญ่พอสมควร ใหญ่มากเลยสูงได้เป็นสี่ห้าเมตรเลย เหมือนกันกับเขาพระวิหารแล้วก็ ช้างสารพีนะครับผม กดนิดนึง กดยังไม่อยู่เลยผมจะต้องใช้ไม้ค้ำ อืมก็สลับกันหน่อยถ้าจะใช้ดินลงอีกเพราะว่าเขาจะได้โปร่งๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาเน่าครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มหึมามาก ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเนี่ย เอ๊ะต้องใช้ไม้ค้ำแล้วมั้ง ไม่เอาลูก น้องหมาก็จะปลูกกล้วยไม้เป็นเพื่อนครับ ต้องใช้ดินอีกประมาณถุงนึงครับ ต้นนี้ ค่อนข้างใหญ่อลังการ ดอกกล้วยไม้เรื่อยๆผมปลูกไว้หน้าบ้านปลูกแบบง่ายๆมัดขอน มัดขอนแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย ต้องขยันรดน้ำหน่อยข้างล่างก็มีนะครับนะผมปลูกเสียบเอื้องโมกไว้เห็นไหม ผมเสียบเอื้องโมกไว้แบบนั้นง่ายๆเลยสักพักหนึ่งเขาก็จะเลื้อยขึ้นตามต้นไม้แบบยาวใหญ่เลยปีหน้าเรามาชมดอกพร้อมกันสวยๆเลยตรงนี้หน้าบ้าน จะเนรมิตหน้าบ้านให้เป็นสวนกล้วยไม้เลย เอากล้วยไม้ที่ทนแดดทั้งหมดมาลง ต้นนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ เสร็จผมก็จะไปจัดเรียงไว้ในร่มนะครับ กดเขาหน่อย อืม ยังไงใครที่เข้ามาแล้วนะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปเรานะครับผม ขอบคุณมากที่คนละไลค์ให้เรานะครับผมสำหรับคลิปปลูก ตัวนี้วันนี้นะค่ะตัวช้างแดงชุมพรผมขอลาไปก่อน ใครสนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ